ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Exciter ทุกท่าน หรือคนที่กำลังสนใจรถอ่า Yamaha Exciter ทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่อ่าไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หรือว่าไม่ได้ขี่รถรุ่นนี้ ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปเนี้ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ หรืออ่าถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าขี่ไกลยังไงไม่ให้เมื่อยก็ ดูก็ได้นะครับอ่าอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ซึ่งในคลิปนี้มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของ Exciter ล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดถึงครับว่าวิธีการขี่เจ้า Exciter ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึงตัวปัจจุบันตัวที่มี เอ บี เอส เนี่ย มันมีวิธีการขี่ยังไงนะครับ ไกลๆไม่ให้มันเมื่อยหรือปวดตูดอ่าหรือปวดดากนะครับ ซึ่งตามคลิปนะเวลาผมขี่อ่ารถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย เวลาไปนู่นไปนี่นะครับ วันหนึ่งสามร้อยโล วันหนึ่งสี่ห้าร้อยโลอะไรเงี้ย หรือว่าไกลสูงสุดเนี่ยที่ผมเคยขี่ไปเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยโลต่อหนึ่งวัน อ่า ขี่แบบไม่หยุดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยโลต่อหนึ่งวันเนี่ย ก็จะมีคนมาถามว่าพี่ขี่ไกลขนาดเนี้ย พี่ไม่เมื่อยบ้างเลยหรือไง อ่า มันไม่ปวดตูดเหรอพี่ พี่ขี่อย่างเงี้ย หรือพี่ อ่า พี่มีวิธีการขี่ยังไง อ่า ไม่ให้มันปวดตูดหรือไม่ให้มันเมื่อยอะไรเงี้ย พี่บอกผมได้ไหมเนี่ย ในคลิปเนี้ยผมจะมาเฉลยบอกมาสอนทริคเนี่ยว่าทำไมผมถึงขี่ไกลอย่างนั้นแล้วมันไม่เมื่อยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปบอกทริคกันครับ ผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะ ไอ้เรื่อง อ่า ความเมื่อยล้า ปวดลงปวดหลังปวดตูดอะไรพวกเนี้ย มันก็อยู่ที่บุคคลด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมสอนทริคไปปุ๊บเนี่ย มันจะได้แบบผม อ่า เข้าใจไหมอ่า คือบางคนอ่ะอาจจะรู้สึกเมื่อยตอนหนึ่งร้อยโลอะไรเงี้ย ขี่ก็เมื่อยแล้วอะไรเงี้ย บางคนก็สองร้อย สามร้อยโล สี่ร้อยโล เริ่มเมื่อย อ่า แต่สำหรับผมอ่ะ ผม อ่า เกณฑ์ของผมเนี่ย กับไอ้คันเนี้ย จะอยู่ประมาณ ถ้าขี่แบบไม่พักเลยนะ ขี่แบบเติมน้ำมันแล้วไปต่อ เติมน้ำมันแล้วไปต่อ จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อยโล อ่า จะเริ่มแบบ จะเริ่มล้า หกเจ็ดร้อยโลนะครับ ซึ่งก็ ก็ย้ำอีกทีนึงนะ มันอยู่ที่บุคคลด้วย อ่า ไม่ใช่ว่าเอาทริคของผมไปใช้แล้วจะได้ขี่แบบหกร้อยเจ็ดร้อยโล แบบไม่เมื่อยอย่างผม อ่า อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีก เออ ผมเอาไปใช้แล้ว ทำไมมันถึงไม่ได้หกเจ็ดร้อยโลอย่างพี่ <laughs> หกกี่ร้อยโลแล้วมันเมื่อย เออ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ มันอยู่ที่บุคคลด้วยนะครับ ความถึก เอาง่ายๆ นอกจากรถถึก คนก็ต้องถึกด้วย เออ ไอ้รถมันไม่เท่าไหร่ คนนี่แหละถึก โอเค เมาส์กันพอละ มาดูวิธีขี่แบบทางไกลไม่ให้มันเมื่อยสำหรับเจ้า Exciter กันดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าว่าทำไมผมไม่เมื่อยครับ อ่า สาเหตุที่ผมไม่เมื่อย เพราะว่าผม อ่า ปรับท่านั่งในการขับขี่ตลอดเวลา อ่า ไม่ใช่ว่านั่งท่าเดียวตลอดเวลานะครับ โดยปกติแล้ว Exciter นะครับ ท่านั่งขี่แบบปกติก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เออ หลายคนคงจะขี่ประมาณนี้ก็คือท่านั่งหลังตรง ตรงนี้ อ่า หลังตรง จับแขนอย่างนี้ วางขาประมาณนี้ใช่ไหม อ่า เป็นท่านั่งขี่ปกติ ซึ่งถ้าขี่ในเมืองอย่างเงี้ย ในกรุงเทพอะไรเงี้ย ขี่ท่าเนี้ยคือแบบ อ่า โอเคเลย สุดยอดมาก เพราะว่ามัน มันสบายแล้วมันหักหลบได้เออซุกซอกแซกซอกแซกอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าขี่ออกต่างจังหวัดต้องการแบบเดินทางไกลๆยาวๆลากยาวอะไรเงี้ย ผมจะนั่งอยู่แบบนึงนะครับ ก็ผมจะนั่งอยู่อย่างนี้ อ่าขยับมาข้างหลังนิดนึง ให้หลังมันโค้งไปตรงอ่าแฮนด์รถนิดนึง เพื่อให้น้ำหนักของเราทิ้งไปอยู่ตรงแฮนด์รถส่วนนี้นะครับนี่ซึ่งมันจะทำให้อ่าน้ำหนักของเราเนี่ย มันไม่ได้ลงไปที่ก้น หรือว่ามันจะมีกระดูกก้นกบเนาะมันจะได้ไม่แบบทิ้ง ถ้าเรานั่งหลังตรงเนี้ย คือเข้าใจไหมน้ำหนักสรีระของเรามันกดลงไปแบบ ตรงๆเนี้ย แต่ถ้าเราแอนมาอย่างนี้นิดนึง อ่า น้ำหนักของเราก็จะเทไปทางฝ่ามือด้วย แล้วก็เทมาอยู่แถบช่วงขาหนีบตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ขาของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ อ่า สมมติว่าแขนผมเป็นขาเนาะ มันจะอยู่ประมาณนี้ อ่า มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ลงแบบข้อศอก สมมติว่าข้อศอกของผมเป็นก้นเนาะ เนี่ย มันจะไม่ลงอย่างนี้ บางคนที่บอกเมื่อยๆคือน้ำหนักเขาลงไปที่ก้นอย่างเดียวเลย ไม่ได้เอาขาช่วย ของผมเนี่ยเอาขาช่วยด้วย อ่า ช่วยพาดในลักษณะอย่างนี้ประมาณนี้ อ่า เพื่อนๆต้องไปไปปรับเอาเอาเองนะ ซึ่งมันจะทำให้ ก้นของเราไม่ได้รับน้ำหนักอย่างเดียว อ่า ไอเบาะแข็งมันก็เรื่องนึงแหละ เออ แต่โดยโดยส่วนใหญ่มันก็ต้องปรับเอานะครับ นี่จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม น้ำหนักของผมก็จะลงไปที่ขา อ่า แล้วก็ก้นบางส่วน เออมันจะทำให้ไม่ปวดก้น ก็ต่อมานะครับ ท่าต่อมานะครับ ก็คือการย้ายไปเหยียบเท้าคนซ้อนนั่นเองนะครับ อ่า นี่ครับ ซึ่งท่านี้ครับ ข้อดีคือเราได้บริหารขานะครับ อ่า ได้สลับขาบ้าง ถ้าเกิดเราขี่ท่านี้นานๆนะครับ ขาช่วงนี้ก็จะมีการล้านะครับ เราก็ พักบ้าง เออ ย้ายสลับนะครับ ไปอย่างนี้ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการมาเหยียบพักเท้า อ่า คนซ้อนตรงนี้คือ น้ำหนักของเราอ่ะ มันจะไม่ลงไปที่ก้นตรงๆ อ่า น้ำหนักของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ที่ขา ซึ่งมันมีเทคนิคก็คือผมใช้เนี่ยขาเนี่ยหนีบตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหัวเข่าเราจะอยู่อย่างนี้ อ่า สมมุติว่า อ่ากำอ่ากำปั้นของผมเป็นหัวเข่าเนาะจะอยู่อย่างนี้ อ่า ซึ่ง อย่างที่บอกเนาะ ข้อดีของมันคือน้ำหนักของเราอ่ะ มันไม่ได้ลงที่ก้น เออ ถ้าคนทำนะ จะไม่ลงที่ก้น ก้นของเราอ่ะมันจะยกมานิดนึง อ่า อ่า เดี๋ยวดูนะว่า อ่า น้ำหนักของผมไม่ได้ลงที่ก้นนะ เดี๋ยวดูนะ เป็นไง เนี่ย <laughs> เนี่ย เออ นะครับ ไม่ได้ลงที่ก้น คือผมยกตัวได้เลย แต่ถ้าอยู่ในท่าเนี้ย อ่า มันยกได้แหละ มันยกได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้แรงจากขาในการดันตัวขึ้นไป ซึ่งมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการขี่ เออ ท่ามันอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งแต่ถ้าเป็นท่าเนี้ย คุณหนีบ อ่า คุณหนีบเบาะไว้แล้วก็ยกตัวนิดนึง อ่า ใช้ บริเวณเนี้ยหนีบไปกับช่วงนี้อ่ามันก็จะทำให้ก้นของเรายกขึ้นได้เอาง่ายๆคือมันก็เหมือนคล้ายๆกับการนั่งคุกเข่า อ่าคล้ายๆกับการนั่งคุกเข่าแหละแต่คุณไม่ได้ใช้เข่า คุณใช้แถวแถวขาตรงเนี้ยหนีบอ่ามันก็ช่วยพยุงก้นแม่ของคุณอ่าไม่ให้ก้นของคุณอ่ะ มัน เขาเรียกอะไรมันไปกดเบาะ อ่าน้ำหนักของคุณไม่ได้ลงไปที่ก้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ และอย่างหนึ่งถ้าขับขี่อย่างเงี้ยมันเหมือนการขับขี่รถ sport bike อ่ามันจะ มันจะค่อนข้างที่กระชับนะแบบ ยังไงดีกับขาของเรามันแนบไปกับลำตัวรถเออมันไม่เหมือนตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยมันมันเหมือนรถบ้านอ่ะเออ มันก็จะไม่ค่อยแบบกระชับเท่าไหร่เวลาเรา สวิตช์สบายอ่ะเวลาผมขี่ทาง ทางไกลหรือว่าทาง อ่าเขาเรียกนะ ทางถนนหลวงอะไรเงี้ยเออพวกถนนมิตรภาพถนนอ่า พหลโยธินอ่ะพวกนั้นน่ะนะครับผมก็ขี่อย่างเงี้ยเออแต่ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่าขาของเราอ่ะอย่างที่เห็นเนาะมันไม่ได้กดเบรกตลอดเวลาเออไม่ได้พร้อมเบรกเนาะ ถ้าใครขี่ไม่เร็ว ถ้าใครขี่ไม่เร็วก็ใช้แค่เบรกมือมันก็อยู่อยู่หรอกเออแต่ถ้าคนขี่เร็วๆผมก็แนะนำว่าประมาณนี้เออแบบสวิสวะหน่อยแบบถนนมันไม่ได้โล่งอะไรเงี้ยเออก็อย่างนี้แหละนะครับแต่ถ้าถนนโล่งๆเงี้ยเออคุณแบบมีรถขี่ไม่กี่คันก็อย่างนี้ก็ได้ค่อยๆไปอืมก็สบายดีนะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับเทคนิค เผื่อใครแบบไม่เห็นภาพเนาะ ก็สมมุติว่าไม่สมมุติหรอกก็คิดว่าท่อนแขนผมเป็นขาแล้วข้อศอกของผมเป็นก้นแล้วก็ อ่า กำปั้นของผมเนี่ยเป็นหัวเข่าเนาะผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้ก้นก็อยู่ประมาณแถวนี้แถวนี้อืมถ้าถ้าตรงใหม่ก็จะเป็นเบาะสองตอนเนาะมันจะแบ่งชัดเจนก็อยู่ประมาณแถวนี้แล้วกันเออ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับก้นส่วนแขนผมก็ไอ้ส่วนขาผมก็จะอยู่อย่างนี้ เรียบไปเลยอ่าส่วนหัวเข่าผมก็จะอยู่อย่างนี้ อืม ซึ่งไอ้หัวเข่าเนี่ย อ่าถ้าใคร เมื่อย ถ้าใครเมื่อยนะครับก็ใช้หัวเข่ารับน้ำหนักก็ได้อ่าแต่ว่าระวังหน่อยแล้วกันหัวเข่าตรงนี้มันจะสีกับพวกนี้มันก็จะเป็นรอยแต่ถ้าใคร พูดถึงมันจะเจ็บหัวเข่าไหมมันน่ามันน่าจะมีคนถามเนาะเจ็บหัวเข่าไหมอ่า ก็เจ็บบ้างนะก็เจ็บบ้างเพราะมันแข็งอ่าแต่ส่วนใหญ่ผมใช้ขาเนี่ยหนีบช่วงนี้ไว้อ่าใช้ขาเนี่ยหนีบไว้เงี้ยสองข้างนะสองข้าง มันก็จะลดแรงไปได้อ่าส่วนหัวเข่านี่ถ้าใครมีสลับเข่าก็ไม่น่าจะเจ็บนะเออก็ไม่น่าจะเจ็บแต่อย่างผมเนี่ยใส่ใส่พวกยีนขี่อยู่แล้วก็เฉยๆ อืมเพราะผมไม่ได้หนีบไม่ได้หนีบแบบปักอย่างนี้นะผมแบบคาไว้เฉยๆแล้วก็ ใช้หัวเข่าเท้าไปเงี้ยเออมันก็ช่วยได้ นะครับ อ่ามันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเอ็นั่นก้นเท่าไหร่สำหรับผมนะ ผมเลยรู้สึกแบบเฉยๆไงเพราะว่าผมมีท่านั่งแบบนี้แต่ถ้าคนอื่นไม่รู้คือเขาก็จะนั่ง สมมติว่าตรงนี้เป็นก้นนะเป็นก้นเขาจะนั่งอย่างนี้ แต่ผมของผมจะเป็นอย่างนี้ไง ใช้ขาพาดอย่างนี้ มันก็เลยไม่มันก็เลยไม่ปวด ก็เลยขี่แบบเฉยๆก้นไม่ค่อยปวด แต่ถ้าถามว่ามีปวดมันก็มันมันก็มันก็มีแหละเออมันก็มี อันนี้คือพูดตรงๆอ่ะมันก็มีแหละปวดก้นอ่าทีนี้ มาท่าสุดท้ายกันบ้างที่ผมจะขี่ Exciter นะเออแบบขี่ไกลๆก็คืออ่าหลังจาก ท่าแรกเนาะอย่างนี้ทบทวนท่าแรกขี่แบบในเมืองแบบรถติดๆแบบต้องการแบบ ซอกแซกซอกแซกก็อย่างนี้แหละนะครับ ต่อมาขี่ออกถนนหลวงผมก็เหยียบก้นอันนี้เหยียบก้นใช้ อุ้งมือเนี่ยรับน้ำหนักด้วยอ่า มันก็จะสบายนะครับแล้วใช้ขาหนีบช่วงนี้ไว้ อืมถ้าเมื่อยขาก็อยู่อย่างนี้อ่าสลับกันไป ทบทวนนะทบทวนเมื่อยขา อ่าแต่ถ้าคนเริ่มเมื่อยก้นล่ะ เริ่มเมื่อยก้นแล้วไม่อยากจะหนีบไอ้ตรงเนี้ยเออไม่อยากจะหนีบช่วงเบาะช่วงเนี้ย ทำยังไง มันก็มีอีกหนึ่งอย่างคือข้อดีของการที่เป็นเบาะหนึ่งตอนหรือเบาะแบบพวกเว็บอะไรเงี้ยนั่นคือคุณสามารถย้ายไปนั่งอย่างนี้ได้ ย้ายไปนั่งเบาะอ่าคนซ้อนได้นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมนะเพื่อนๆ เพื่อแบบ อ่าเนี่ยเห็นสรีระของผมไหมก้นอ่ะ มันจะ เดออกไปมันจะเดออกไปมันจะไม่ได้แบบนั่งแบบ แบบใช้ก้นนั่งตรงๆเงี้ยเออมันจะใช้ถ้านั่งเงี้ย มันจะเหมือนใช้ช่วงบริเวณ อ่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นก้นของผมนะมันจะใช้ช่วงเนี้ยช่วงอ่าตรงนี้เป็นขาเนาะมันจะใช้ช่วงแถวนี้อ่ามันจะใช้ช่วงนี้มันจะไม่ได้ใช้ก้น อ่ามันจะใช้แบบเหมือนขานั่งเอาอ่ะเหมือนเรานั่งเหมือนเรานั่งแบบพวกม้านั่งอ่ะ เราจะใช้ช่วงขาช่วงเนี้ยนั่งแทน ไม่ได้ใช้ช่วงก้นตรงแถวๆเนี้ยนั่งนะครับและอย่างหนึ่ง อ่าสำหรับใครที่มีอาการแบบ ขี่นานๆแล้วเจ็บก้นกบใช่ไหม ถ้านั่งท่าเนี้ยก้นกบของเราไม่โดนไม่โดนเบาะแต่ถ้าเรานั่งท่าอย่างเงี้ย นั่งนั่งอย่างเงี้ย ก็คือก้นของเราอ่ะ ก้นกบของเราอ่ะมันก็เข้าใจนะก้นกบของเรามันจะเป็นเหมือนกระดูกแหลมๆทิ่มลงมาเนาะเหมือนไอดีดหางของเราอ่ะเออมันจะจิ้มกับเบาะทำให้เบาะมันกดกับกระดูกก้นกบมันจะมันก็จะปวดใช่ไหมแต่ถ้านั่งท่าอย่างนี้ นั่งท่าอย่างนี้ก้นกบของเรามันมันไม่โดนเบาะไงสมมติว่าตรงนี้เป็นเบาะก้นกบของเราจะอยู่อย่างนี้มันก็จะไม่ไม่ไม่มีอาการเจ็บ อ่า และอย่างหนึ่งคือ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะเวลาผมนั่งเนี่ย ผมไม่ได้นั่งที่คนซ้อนอย่างนี้เลยนะ <laughs> ผมไม่ได้นั่งอย่างนี้นะผมจะนั่งอยู่ระหว่าง ช่วงนี้ นี่ ก็คือถ้าก้นของผม ข้อสองผมนะผมจะนั่งอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ อ่าผมจะนั่งอยู่นี้ไม่ได้นั่งอยู่นี้ผมจะนั่งอยู่ประมาณนี้คือให้นั่งมันคาบระหว่างเบาะคนคนขี่กับคนซ้อนอ่าถ้าเป็นตัวหนึ่งห้าห้ามันก็จะเป็นสองชั้นแบบแบ่งเนาะก็นั่งอยู่เนี่ยคล่อมอยู่ประมาณเนี่ย อืมคล่อมอยู่ประมาณนี้มันก็จะช่วยได้ อ่า ซึ่งท่าขี่ตรงเนี้ยมันจะโคตรสบายโคตรสบายเลยนะครับแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือถ้าขี่ไปนานๆมันก็อาจจะปวดหลังเพราะว่า เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะโน้มตัว อ่า แต่ว่า โดยส่วนใหญ่อะถ้าคนไม่ได้เกร็งหลัง อ่า ขี่รถสปอร์ตอะมันค่อนข้างที่จะเกร็งหลังยกเว้นแต่จะไปแบบ ก่อนกับถังน้ำมันเนาะเออ โดยส่วนใหญ่อะเวลาผมขี่อะ ผมจะใช้ทิ้งน้ำหนักไปที่อุ้งมือ อย่างนี้ อ่า ส่วนหลังโค้งเนี่ยผมไม่ได้เกร็งอะไรนะ ผมไม่ได้เกร็งคือผมปล่อย ปล่อยหลังเลยนะครับ ปล่อยหลังเลย แล้วก็ลงน้ำหนักน้ำหนักไปที่มือ แล้วก็อย่างที่ผมพูดประจำคือ นั่งเบาะผมไม่ได้ใช้ก้นนั่ง ผมใช้ ช่วงขาช่วงเนี้ย เนี่ยช่วงเนี้ย ทาบไปอย่างเงี้ย กับรถ เห็นไหมเห็นภาพยัง อันนี้ <coughs> มานี่มานี่ อ่า เนี่ยนะ ผมก็จะใช้ ขาผมเนี่ยทาบไปอย่างเงี้ย เออ ใช้ขาได้แล้วนี่หว่า เออ เนี่ย ผมจะใช้อย่างนี้ เห็นไหม ผมจะใช้ขาเนี่ยหนีบเพื่อพยุงน้ำหนักของตัวเองไว้ เออ ไม่ได้ใช้ ก้นนั่ง ผมใช้ขานั่ง <laughs> ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนกิริยาบถจาก อ่า เขาเรียกนะ จากที่ใช้ก้นน้ำรับน้ำหนักอย่างเดียวเนาะ แล้วก็กระจายน้ำหนักไปไปที่ขาบ้าง ไปที่ ก้นบ้างอะไรพวกเนี้ย เออ นะครับ อ่า มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ขาผมเนี่ยก็เหยียบอย่างนี้ แล้วก็การนั่งเนี้ยนะครับ ขาของเรามันก็จะเหมือนสปริง เอ่อ มันก็จะรับน้ำหนักตัวของเราได้ด้วย อ่า จะไม่ มันจะไม่ทิ้งไปอย่างนี้ ถ้านั่งท่าอย่างเงี้ย น้ำหนักของตัวเรามันจะทิ้งไปข้างหน้าค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเรามานั่งตรงนี้ น้ำหนักของเราอ่ะ มันแน่นอนมันไปที่อุ้งมือ มันส่งไปอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแรง เหมือนเหมือนมีน้ำหนักเทมาทางขาเราด้วย มันก็ทำให้แบบ มัน balance กัน อ่า ทางนี้คือแบบ อ่า ไปทางแบบอุ้งมือซะซะเยอะเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรารู้สึกมานั่งตรงนี้ปุ๊บ โอเค น้ำหนักส่วนหนึ่งของเรามันจะเหมือนกระจายมาที่ขาด้วย ทำให้อุ้งมือของเราอ่ะ มันไม่ได้รับน้ำหนักเยอะเท่ากับท่าเมื่อกี้นะครับ นี่แหละ สาเหตุที่ผมขี่รถทางไกลได้กับเจ้า Exciter โดยที่แบบไม่บ่นว่าปวดตูดหรือว่าอะไรก็ย้อนง่ายคือแบบ มันเปลี่ยนท่านั่งได้ พอเราแบบ <coughs> เบื่อแล้วใช่ไหมท่าเนี้ยเราก็มาท่านี้บ้างขี่แบบชิวๆบ้าง พอแล้ว พอรู้สึกแบบก้นเรารู้สึกรับน้ำหนักเยอะเกินไปแล้ว เริ่มชักปวดๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หรือเจ็บๆแล้วก็ย้ายมา อ่า เชิดก้นขึ้น <laughs> เชิดก้นเชิดหลังขึ้น <laughs> อะไรเงี้ยเออนะครับ หรือว่าอ่ะยังไม่ได้มามาประมาณนี้ของผมเนี่ยเวลาขี่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเออเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ อืม ร้อยโลแรกขี่อย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยร้อยโลหรือห้าสิบโลเนี้ยขี่อย่างนี้บ้าง พอห้าสิบโลหลังหรือร้อยโลหลังผมก็ย้ายมาขี่อย่างเงี้ย มาอย่างนี้ พอสักพักก็มาอย่างนี้อ่าก็สลับไปเรื่อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้ฝนตกมาแล้ว เชื่อไหมผมถ่ายเนี่ยเจออุปสรรคอย่างเยอะเลย อ่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นเทคนิคในการขี่รถทางไกลแล้วกันว่าขี่รถ Exciter ยังไงไม่ให้เมื่อย ตามจริงมันก็เมื่อยเนี่ยนะครับขี่เป็นร้อยโลยังไงก็เมื่อยแต่ว่ามันจะเมื่อยช้าเมื่อยเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิค อันนี้ผมมาแชร์เทคนิคให้ว่าผมเนี่ยมีเทคนิคยังไงในการขี่ Exciter อ่าแบบเดิมๆอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อย่างที่รู้กันรถผมเดิมสนิท อ่า เดิมสนิททั้งคัน ไม่ใส่กล่องไม่ใส่กล่องอะไร ผมก็ขี่มาได้นะครับ ก็เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่ ปัจจัยหลักๆของคลิปนี้ก็คือการใช้ขาเนี่ย เป็นตัว ดัน เป็นตัวหนีบเบาะ ถ้าคนนั่งปกติก็จะอย่างนี้เนาะ เออ ก็จะนั่งแบบปลายๆเบาะ ซึ่งอย่างที่บอกคือก้นมันเราใช้ก้นเราเนี่ยเนี้ย เราใช้ก้นเราอะรับน้ำหนักเต็มที่ อ่า แต่ถ้าเนี้ยเราใช้หัวเข่ารับน้ำหนักน้ำหนักก็ได้นะจริงๆเนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหม ใช้หัวเข่าเนี่ยหนีบไปอย่างนี้เลย หนีบอย่างนี้ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะเจ็บไง มันค่อนข้างที่จะเจ็บเพราะว่ามันมันเป็นพลาสติกเนาะ ผมก็เลยแนะนำทุกคนว่านั่งอย่างนี้ดีกว่า อ่า นั่งอย่างนี้ อ่า ใช้ ขาด้านในเนี่ยหนีบเบาะตรงนี้ไว้ นี่ หนีบเบาะตรงนี้ อ่า หนีบไว้อย่างเงี้ย มันจะนุ่มกว่า นุ่มกว่าหนีบอย่างนี้ <laughs> และตรงเนี้ยคือเอาพูดตรงๆอ่ะ เนื้อที่ของเราอ่ะ เนื้อที่นั่งของเรามันน้อย เห็นไหมมันนั่งเนี่ย เนื้อที่ของเราน้อย แต่ถ้าคุณอ่ะขยับก้นมาเยอะๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เบาะมันมันมันใหญ่นะ มันไม่ได้ถือว่าเล็กนะ มันก็ใหญ่นะ Exciter นะ เห็นไหม มันก็นั่งแบบอ่าก้นพอดีเนาะ แต่อย่างว่าเนาะ ถ้าเอาไปเทียบกับอ่าพวกสกูตเตอร์มันก็ มันต่างกันอยู่แล้ว ไอเนี่ยมันมันสปอร์ตถอดถังน้ำมันออก เออ นิยามของ Exciter ง่าย สปอร์ตถอดถังน้ำมันนี่แหละคำนิยามของ Exciter นะ อืม เนี่ย ผมก็นั่งเงี้ย อ่า อันนี้คือเธอคือท่าสบาย คล้ายๆ chopper เลย เออเนี่ย เห็นไหม ท่าของผมนะครับ เวลาอยู่เบาะคนซ้อน มันก็จะขี่คล้ายๆ chopper อ่า พวก chopper คือท่าขับขี่ทางไกลมันสบายอยู่แล้วเนาะ เหยียดขาจับอย่างนี้ ขี่ อืม ก็สบาย สบายไปอีกแบบหนึ่ง ลองไป ลองเพื่อนๆลองไปนั่งดูแล้วกัน อ่า เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย อืม ก็สบาย แต่ถ้านั่งอย่างนี้มันก็ มันก็สบาย ซึ่งถ้าเมื่อยขาก็อยู่อย่างเงี้ย ขาขวาของเราก็อยู่อย่างเงี้ย ไปเรื่อย เบื่อท่านี้ก็มาอย่างนี้ อ่า ส่วนท่านั่งก็สามตำแหน่งที่ผมบอกเนาะ ท่าแรกขับขี่แบบอยากได้แบบความแบบ คล่องตัวก็อย่างเงี้ย เออไม่คล่องตัวสุด ขับทางไกลนิดนึง ขยับมาแบบนั่งแบบ ก้นเต็มๆช่วงนี้ อ่า ก้นเต็มๆ แต่ถ้าเมื่อยก้นปวดก้น ขยับมาอย่างนี้ เพื่อให้กระดูกก้นกบเนี่ย ก้นกบของผมลอยอยู่อย่างเงี้ย เออ เนี่ย เพื่อให้ก้นกบแล้วก็ก้นเนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นตัวรับน้ำหนัก มันจะใช้ขาเงี้ย บาง จะมีใครล้อผมไหมบางทีผมขับอย่างนี้ก็มี บางทีผมขับอย่างนี้ก็มี จริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โม้นะเพราะหน้ากล้องมันก็อยู่อย่างเงี้ยเนาะเออไม่เห็นหรอกว่าผมขับยังไง แต่ถ้าผมก้มลงมาอ่ะ เป็นอย่างนี้ <laughs> เนี่ย ถ้านั่งเงี้ยคือมันสบายมันเหมือนเรานั่งแบบ นั่งพับเพียบขี่อ่ะ เออมันเหมือนนั่งพับเพียบหรือมันเหมือนนั่งแบบ ขัดสมาธิขี่แต่ไม่ได้นั่งแบบขัดสมาธิเออมันก็คือใช้แบบ แทนที่ว่าจะเอาน้ำหนักของเราไปลงที่ก้นอย่างเดียว ก็เอามาลงที่ขาบ้าง เออ เพื่อก้นแบบ มันจะไม่ไม่ปวดเกินไปมันไม่ได้ตัวรับน้ำหนักเนาะ ซึ่งไอ้ก้นบางทีมันก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆนู่นเนาะเรื่องข้อเสียของ Exciter ว่าเบาะมันแข็งไหมมันก็แข็งแหละเออแต่ว่า มันก็อยู่ที่ก้นคุณด้วยว่าก้นคุณจะน้ำหนัก คุณอ่ะ มันจะน้อยหรือมันเยอะ ถ้าน้อยเนื้อก้นคุณหนา คุณก็ว่ามันก็เฉยๆใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นน้ำหนักที่แบบ น้ำหนักตัวเยอะแล้วก้นคุณน้อยอ่ะเนื้อน้อยเงี้ย กระดูกที่กดกับเนื้อของคุณอ่ะ มันก็ทำให้มันปวดได้เหมือนกัน อืม อืมเนี่ยแหละ ซึ่งข้อดี ผมบอกเลยนะ ถ้าไปขี่ไอ้พวกตัวสปอร์ตจะยิ่งกว่านี้ เออ แต่มันเดี๋ยวจะมีคนบอกว่าไม่จริงหรอก คันนู้นคันนี้ไม่เห็นแข็งอะไรเท่านี้ มันก็แล้วแต่บางคัน แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของสปอร์ตสปอร์ตอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะขยับอย่างนี้ได้นะ <laughs> คุณฟิตท่าไหนก็ท่านั้นนะรถสปอร์ตเออ ซึ่ง Exciter มันดีมาก ดีกว่าขี่รถสปอร์ต อืม ทางไกล นี่ และมันอีกเป็นหนึ่งสาเหตุนะที่ทำไมถึงอ่าของ yamaha เนาะทำไมเวลาทำรถ Naked Bike ออกมาชอบทำแบบเป็นเบาะแบบ เรียบอ่ะ เออสองตอนก็จริงแต่ทำมาเรียบเพราะอย่างนี้แหละ เออเขาให้ปรับท่านั่งได้ อย่างพวก เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า อะไรเงี้ย เออ คุณสามารถปรับได้ เวลาขี่ทางไกลมันก็สบาย แต่ถ้าคุณเอา อาร์ สิบห้า ไปขี่ทางไกล เหนื่อยชิบหาย <laughs> ผมเคยลองมาแล้ว พวกถังน้ำมันหน้าขี่ทางไกล ถามว่า ถามว่าชอบไหมมันก็ชอบแหละ แต่ถ้าพูดถึงอะไรสบายกว่า อ่า พวก พวก Naked Bike พวก อ่า ตระกูล เอ็ม ที อะไรเงี้ย มัน มันสบายกว่า อืม มันสบายกว่า เนี่ยแหละ สาเหตุที่ผมออก Exciter ก็คือหนึ่งผมไม่ชอบ Naked Bike ผมไม่ชอบ Naked Bike แต่ผมชอบทรงสปอร์ต อ่า แต่ผมไม่ชอบขี่ทางไกล ผมก็เลยออก Exciter ข้อเสียของ Exciter ถ้าคุณจะขี่ทางไกล คุณรับให้ได้เพียงอย่างเดียว ก็คือถังน้ำมันมันน้อยไปหน่อย คุณต้องเติมทุกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ โล ประมาณแถวนั้น คุณต้องเติมหนึ่งครั้ง ใช่ และอย่างหนึ่งอีกสาเหตุที่ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเมื่อย ก็เพราะว่า Exciter เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่ามันเติมน้ำมันทุกๆ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โล หรือ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ โล บางคันก็ถ้าซัด ถ้าซัดแบบซัด ซัดอย่างเดียว ซัด ซัดแช่อย่างเงี้ย จะเติมน้ำมันประมาณช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ โล หนึ่งร้อยห้าสิบ โล อ่า แต่ถ้าคนขี่ผ่อนบ้าง เร็วบ้างก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บางคนขี่ช้าๆเงี้ย แปดสิบ ร้อยหนึ่ง เติมไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ โล ซึ่งซึ่งทุกๆประมาณร้อยห้าสิบโลอ่ะ คุณก็จะได้ลงมายืดเส้นยืดสายแล้วเพราะว่าคุณต้องเปิด ถังน้ำมันให้เติมอ่านั่นแหละ คุณก็เปิดแล้วก็ยืดเส้นยืดสายบ้างรอรอเติมผมก็ บิด ยืดเส้นยืดสายพอเติมเสร็จปุ๊บอ่ะอาจจะหาเข้าห้องน้ำห้องน้ำหรือกินอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไปต่อก็ มันก็เป็นการแบบยืดเส้นยืดสายเนาะอืมบางทีรถการขี่แช่นานมันดีอย่างคือมันไปถึงได้ไวกว่ามันไม่ต้องแบบ พักเติมน้ำมันแต่ว่าถามว่าร่างกายของเราอ่ะ มันก็ต้องการ <laughs> มันต้องการพักบ้างใช่ไหมเออยืดเส้นยืดสายบ้างทำให้กระปี้กระเป๋าทำให้แบบเลือดมันลงเข้าไปที่ก้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมมันก็เป็น เทคนิคในการขับขี่เจ้า Exciter เล็กๆน้อยๆที่ผมมา มาฝากเพื่อนๆเนาะทีนี้ก็ ใครมีรถ Exciter ก็เอาไปลองนั่งกันดูเอาไปลองปรับใช้ไปลองนั่งกันดูนะครับ อ่าอันนี้ผมก็มาแชร์เทคนิคเนี่ยว่า ทำไมผมขี่ทางไกลขี่กันแบบ วันหนึ่งห้าร้อยโล up อะไรเงี้ยห้าร้อยหกร้อยโล up หรือวันหนึ่งพันสี่ร้อยโลอะไรเงี้ยนะครับได้แบบไม่บ่นจะถามว่าไม่บ่นมันก็ไม่ใช่แหละมันถามจริงๆอะพูดจริงๆมันก็มันก็เหนื่อยแหละเนาะใครบ้าขี่รถพันสี่ร้อยโลไม่เหนื่อยต่อให้เป็นบิ๊กไบค์ระดับแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู พวกไออาร์พวกไอตัวนั้นตัวยันแม่อะไรพวกนั้นอะเออหรือว่าโกวิงพันสี่ร้อยโลไม่ไงก็เหนื่อยวะ <laughs> พูดตรงๆพันสี่ร้อยโลยังไงก็เหนื่อยแต่ผมก็ขี่ได้อ่ะเป็น Exciter เนี่ยผมก็ขี่ได้เออ ทำไมถึงขี่ได้ก็ย้อนอย่างเงี้ยแหละถ้าเมื่อยก้นก็ขยับเอา จับทางนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บขาก็อยู่อย่างเงี้ยปึ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยเออ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยแบบเฉยๆ ครับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอ่ามีคำถามหรืออะไรสงสัยเกี่ยวเรื่องของรถ Exciter หรือการขับขี่หรือเทคนิคการใช้งานต่างๆก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาถามเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับหรือว่าถ้า คำถามของเพื่อนเนี่ยมันน่าสนใจหรือมีใครอยากอยากรู้เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาตอบให้อ่า ก็โอเคคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมฟังนะครับ ฝนตกไล่มาแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับ อืม